ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจเฟซบุ๊กเอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาดูช่างผีเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้เจอข้าวยืนนะครับมากับ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับตัวนี้ รถอายุ ประมาณเจ็ดปีนะครับ วันนี้ เกี่ยวไปแล้วฝั่งโน้นน่าจะอยู่ประมาณห้าไร่นะครับห้าห้าไร่ห้าหกไร่นะครับ นี่ อาจจะไกลๆหน่อยนะผม ข้าวยืนนะครับผมวิ่งสบายๆเลยนะ เป็นข้าวกขอสิบห้านะครับ โอ้ย ข้าวนี้ก็ถือว่าไม่หนาไม่บางนะครับกำลังพอดีเลยนะ แต่ว่าข้าวหนักทางบ้านผมนี่รถเล็กจะลำบากหน่อยนะครับรถเล็กนี่ เพราะว่าข้าวค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ สูงหนาต้นใหญ่ สำหรับข้าวหนักนะครับข้าวเอ่อร้อยห้านะครับ กำลังเขียวๆอยู่เลยนะ ยังไม่สุก โอ้ เสียงตัวเดินนี่ฟึดๆเลยนะ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับแถวบ้านก็ จะกินโซ่หน่อยๆนะครับสำหรับรถที่เกี่ยวไปนี้นะครับ น้ำแห้ง ไม่มีน้ำหล่อลื่นนะครับ แต่ว่าข้าวนี่จะเกี่ยวง่ายกว่าทุกปีก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทุกปีนี่จะเกี่ยวข้าวล้มแช่น้ำนะครับแปลกมากนะเพื่อน ถ้าเจอข้าวล้มก็ล้มแช่น้ำถ้าเป็นข้าวยืนก็เป็นนาแห้งเนี่ยถ้ามันสลับกันเป็นนายืนมีน้ำ ถ้าข้าวล้มน้ำแห้งเนี่ยมันก็น่าจะดีมากนะครับ ข้างบนนี้ก็มีช่างผีเป็นคนขับนะครับแล้วก็พ่อน้องจรวดนั่งหลังนะครับแล้วก็พี่ปิอยู่ด้านหน้า โอ้ ได้กี่กระสอบแล้วเนี่ยเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม สิบสามถุงนะครับ สูงแล้วสูงแล้วไป โน่นเลย น่าจะเสร็จพอดีนะครับตอนนี้น่าอยู่ประมาณสิบเจ็ด ได้หรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่สิบเจ็ดนะครับ โอ้ย แผล จะไปหารถออกมานี่เร็ว เอา โอ้ ยอดไปเลย อืม ไม่รู้มันเหรอ เดี๋ยวผมเอาไม้ออกก่อน ถึงจะโดนนะครับ เชื่อดูนะ <laughs> ใช่ไหม ก็ ใส่แงบ อ่ะพี่ ได้กี่ถุง ห้าสิบสิบสี่ อยู่ในอุ้มอีก ได้สิบสี่แล้ว
ดาวเลยไหม
อืม ลมกุล สิบสี่ สิบห้า โอ้ ข้าวสวยทุกนานะครับปีนี้นี่ เป็นไงพี่ สู้
ไม่ไม่กูร่องร่วงก็ร่วงบอลจ้ะ กูบอกอย่างนั้นร่วง
เรื่องนอร์
ฮะ
เรื่องนอร์เออ ไปพี่ได้มาถึงนี่ไหมเมื่อคืน มาถึงนี่ไหมเมื่อคืน มาแต่มาถึงนี่วะ
อะไรมีการชองอยู่ตัวให้
อืม แต่เรื่องเรื่อง เต้ๆนะนะแล้วซักไปหรือแบบพืชกูบ่ ตัวใหญ่อยู่หรือเปล่ามันเลยไม่สึก อ๋อ สิบหกสิบเจ็ด เจ็ดถุงจริงๆด้วย เกินนั้นนี่ของพี่ปิ๊ยังอยู่นะครับ อืม อยู่แล้วหมดแล้วพี่จิพี่ปิ๊ บัดนะครับสิบเจ็ดถุงโอ้ดาวถูกเลยว่ะ สิบเจ็ดถุง อืมถุงก็ขาดก็โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ